พี่น้องประชาชนจะเชียร์ใครก็ตามสบายนะครับจะเชียร์บาสหรือเชียร์คนใดก็เอาที่สะดวก สบายใจแต่ว่ารายการทนายคลายทุกข์เนี่ย มันมีเครดิตมันมีราคาตรงที่ให้ความรู้ทางกฎหมาย นะมีข้อกฎหมายมีคำพิพากษาที่ผ่านๆมาที่เคยตัดสินมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ผมเพิ่งให้คำ คำปรึกษากฎหมายให้ความเห็นทางกฎหมายรายการเนชั่น ของคุณยุคนหรือคุณหนึ่ง นะเมื่อสักครู่นี้นะครับรายการข่าวยุคนชนข่าวเมื่อสักครู่นี้ทางเนชั่นทีวีให้ไปแล้ว นะครับใครเข้ามาแล้วก็แชร์กันเลยนะครับ นะครับ คือคดีหกลุมหนึ่งเนี่ย นะครับถ้ารู้ตามสายตาชาวบ้าน ดูตามคลิปตามอะไรต่างๆเห็นกำลังโอ้ยมีคนหกคนไปลุมคนเดียว นะกระทืบเขาตายแน่เอาไม้ตีเอากระถาง อะไรอะไรอ่ะกระถางกระเถิงทุ่ม นะครับ นะเยอะแยะอะไรต่างๆโยนอะไรอะไรต่างๆเนี่ยนะ เออแบบพอเห็นคลิปแล้วโอ้ยสมควรตายสมควรตายจุกรู ไม่แต่ละคนนี่ผมก็ไปนั่งอ่านคอมเมนต์สมควรตายสมควรตาย นะครับเข้าไปดูสมควรตาย สมควรแล้วอะไรเต็มไม่หมดนะ นะคือคนไทยเนี่ยมันมานะนะคนในคนในสังคมเราเนี่ยพอเห็นมีเหตุการณ์ประเภทโอ้โห อยู่ดีๆก็ยกพวกไปหกคนเจ็ดคนแล้วก็ไปยืนหน้าบ้านเขา นะเอาสิ่งของโยนเข้าไปในบ้านเฮ้ยพฤติกรรมแบบนี้มันไม่มีใครรับได้นะ นะแบบนี้สมควรตายแล้ว นะเป็นผมผมก็ต้อง นะออกมาฆ่ามาแกงหรือออกมาทำนู่นทำนี่ ใครจะปล่อยให้อ่าหกคนนี้เข้ามาทำร้ายร่างกายครอบครัวเราเราก็มีเมีย เราก็มีลูกมีครอบครัว นะใครจะไปยอมเป็นผมผมก็ต้องเอามีดมาแทงเอาปืนมายิงอะไรต่างๆนะครับก็วิพากษ์วิจารณ์กันไป ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของคนในสังคมซึ่งใครจะไปห้ามอะไรไม่ได้ นะครับนะก็ก็ก็ว่ากันไปอ่ะ แล้วเรามาดูคลิปแล้วเราก็โอ้โหคนเดียวโดนลุมต้องหกคน นะโดนตีโดนอะไรแขนเขินอ่าหักหรืออะไรก็ไม่รู้ นะ นะครับนะโดนลุมโดนตีต้องหกคนคนเดียวนะแล้วเราถ้าเราไม่แทงเราก็ต้องตาย นะ นะเราไม่มีทางหลีกเลี่ยงเราต้องตายทุกคนก็ต้องไปแนวนี้หมด นะครับ นะว่าเนี่ยโอ้สงสารบาสทุกคนต้องเข้ามาช่วยบาสนะอ่า ถามว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องไหมก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องที่มีคนมาช่วยเหลือเขาเรามันเห็นภาพแบบนั้นน่ะ สังคมก็ยอมรับไม่ได้ นะครับว่าโอ้ยทำไมยกพวกมาเยอะแยะเหลือเกิน นะนะทนายความของฝ่าย ผู้ต้องหาหรือนายบาสตะกี้ผมก็ดูก็ให้สัมภาษณ์ทีวีก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ เขาจะพูดอะไรก็ได้ทนายความของเขา นะเพราะเขามีหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของนายบาสนะครับที่ไปแทงเขาตายสองศพ เขาบอกว่าเดี๋ยวจะดำเนินคดีอย่างน้อยๆสักหกข้อหา มีอะไรบ้างล่ะทำร้ายร่างกายทำให้เสียทรัพย์ นะดูหมิ่นอะไรอะไรต่างๆนะ นะ เยอะแยะมากมาย นะรวมถึงว่าจะแจ้งข้อหาซ่องโจรด้วย นะก็เป็นสิทธิ์ของทนายความครับเพราะว่าทนายความทุกคนมันก็มีความคิดที่เป็นอิสระ นะก็เราจะไปล่วงล้ำก้ำเกินอะไรเขาไม่ได้เขาก็มีทนายความทนายความก็จะแจ้งหกข้อหา นะดำเนินคดีกับฝ่ายคนตายนี่แหละยกพวกมาเนี่ย นะทั้งดูหมิ่นทั้งคุกคามทั้งทำให้เสียทรัพย์ทั้งทำร้ายร่างกายทั้งอะไรก็ว่ากันไป ก็เป็นสิทธิ์ของทนายความก็ไป นะเราอยู่ในสังคมเราก็เรียนรู้ไปแล้วก็ดูว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะ พี่น้องประชาชนจะว่ายังไงกันทุกคนก็แบบให้กำลังใจบาส ด่าพวกคนตายเนี่ยสมควรตาย นะด่าแม่ไอ้ไอ้ฝ่ายคนตายด้วยแบบโอ้โหอบรมสั่งสอนลูกยังไงวะ ยังมีหลุดคำพูดมาว่าเนี่ยพวกเองน่าจะเอาเอาวงอาวุธไปด้วยนะ นะแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งก็บอกว่าตีมันตีมันนะอะไรต่างๆนะครับนะก็แบบทำนองว่าไอ้ฝ่ายคนตายเนี่ยสมควรตาย นะสมควรตายไม่พอสมควรตายฟรีด้วย นะครับแล้วก็ฝ่ายในบ้านเนี่ย ที่อยู่ในบ้านแล้วก็ เนี่ยโดนข่มเหงรังแกด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมเนี่ยโดนคุกคามต่างๆเนี่ยการที่ถือมีดสองเล่มออกไปจากบ้านเนี่ย นะเป็นการกระทำที่ชอบธรรมใครๆก็ต้องทำแบบบาสนะแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าสู้ ลุกขึ้นมาสู้ สู้เลยเราต้องสู้ นายสุดยอดนายแน่มากโอ้โหเราดูสังคม คืออาการของสังคมเนี่ยมันจะไปแนวนี้หมด นะครับอันนี้คือกระแสสังคมเพราะฉะนั้นใครจะไปวิพากษ์วิจารณ์ก็เป็นไงทัวร์ลง นะผู้การแต้ม เพื่อนผมครับ พลตำรวจตรีวิชัยสังประไพนายตำรวจเก่า <laughs> ไปให้สัมภาษณ์อมรินทร์ทีวีก็ไปไงมาโอ้โห ผู้การถ้าสมมุติว่ามีคนมาทำกับผู้การแบบนี้ผู้การจะยอมไหมล่ะหกรุมหนึ่งเนี่ย นะไม่พูดเสียดีกว่ามั้ง พูดทำไมให้เขาด่าซะอืมนะครับเนี่ยผู้การป้าผู้การแต้มกับผมนี่ก็คือเป็นเพื่อนฝูงกันสนิทสนมกัน เพราะพี่แต้มกับผมนี่ก็รู้จักมักคุ้นกันดีสนิทสนมกันนะนี่บอกตรงๆเลย เป็นเพื่อนกัน นะทัวร์ลงเลยแล้วแบบโอ้โหไปให้สัมภาษณ์อมรินทร์ทีวีพี่แต้มโอ้ผู้การ นะผู้การบอกว่าเนี่ยถ้ามีคนมาด่าหน้าบ้านท้าทายเนี่ยต้องเรียกตำรวจ นะเออคอมเมนต์ก็บอกว่าเรียกตำรวจแล้วตำรวจจะมาเหรอ นะตำรวจจะมาไม่เรียก นะนะแล้วถ้าเกิดเขาบุกเข้ามาล่ะ อ่าบุกเข้ามาแล้วเขาก็มามาฆ่าตายฆ่าฆ่าลูกฆ่าเมียฆ่าคนในบ้านนะผู้ ผู้การ นะ พูดแบบนี้ได้อย่างไรโอ้โหนะผู้การแต้มเพื่อนผมนี่ก็โดนหนักเลย นะผู้การแต้มก็บอกไม่เป็นไรแล้วครับ ผมตำรวจเก่ารับราชการจนเกษียณอายุแล้ว ก็ให้ความรู้ให้ข้อคิดในฐานะที่เป็นตำรวจเก่าว่าคดีแบบนี้อ้างป้องกันตัวไม่ได้ มันเป็นลักษณะของการสมัครใจวิวาท อันนี้ผู้การแต้มนะ ทัวร์ก็ลงเลยครับ นะ นะเราก็เห็นใจพรรคพวกนะเป็นตำรวจนะ นะก็มีทนายความหลายคนก็ออกมานะครับบอกว่ามันเป็นสมัครใจวิวาท นะครับทนายหลายท่านก็บอกสมัครใจวิวาทแต่ก็มีอัยการ นะอัยการบางท่านก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านหรอก คงจะทราบกันแล้วว่าอัยการชื่ออะไรนะครับ อัยการก็บอกว่าโอ้ยอัยการคนหนึ่งนะไม่ใช่อัยการทุกคนอัยการคนหนึ่งก็ไปออกทีวีก็บอกว่าเอ้ยแบบนี้ไม่มีความผิด นะเพราะถือว่าเป็นการป้องกันตัวเอง ใครๆก็ต้องทำแบบนี้มีคนจะมาฆ่าเรามาก็ต้องหกเจ็ดคน นะแล้วก็มายืนหน้าบ้านเนี่ยมากันไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเปล่า แล้วก็มาด่ามาทอมาข่มขู่มาคุกคามโยนสิ่งของเข้าไปในบ้าน อัยการท่านนี้ท่านก็บอกว่าอะไรไม่มีความผิดหรอก เนี่ย เนี่ยดูจากคลิปแล้วโอ้โหโดนลุมเลยหกลุมหนึ่งเนี่ยไม่ไม่มีความผิด นะครับ นะครับเห็นไหม ความคิดเห็นทางกฎหมายมันกระจัดกระจายเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่เป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์นะครับ ท่านรับฟัง ผู้รู้ทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นตำรวจทนายนะอัยการนะหรือแม้กระทั่งทนายความของฝ่ายผู้ต้องหานะหรือญาติของฝ่าย ผู้ตาย นะญาติของฝ่ายที่เป็นผู้ต้องหาหรือพนักงานสอบสวนผู้กำกับ ท่านฟังให้หมดครับ ท่านจะได้มีความรู้ครับ นะท่านจะได้มีความรู้แล้ววันข้างหน้าท่านจะได้เอาความรู้จากผู้รู้ต่างๆเหล่านี้ เอาไปใช้ในการป้องกันตัวเองหรือถึงวันนั้น นะ เกิดมีคนมายืนด่าท้าทายท่านหน้าบ้านท่านจะเลือกที่จะอยู่ในบ้านหรือจะ ถือมีดถือปืนถือเสียมออกไปไปฆ่าไปแกล้งกันข้างนอก นะ ท่านฟังฟังฟังผู้รู้ทุกคนท่านจะได้ความรู้ ผมอยากจะกราบ เอ่อกราบเรียนพี่น้อง เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์หรืออยากจะกราบตีนเลยว่า เรา นะเป็นผู้บริโภคสื่อสารบริโภคข่าวต้องฟังให้มันรอบด้าน ทนายเดชาพูดยังไงทนายคนนั้นพูดยังไงนะครับนะอัยการพูดยังไงตำรวจว่ายังไงทนายความของผู้ต้องหาว่าไงฟังให้รอบด้าน แล้วพี่น้องจะได้ประโยชน์อย่าไปด่าเขา บางคนในกองเชียร์บาส เนี่ยกองเชียร์หมอปลากองเชียร์ใครตะใครโอ้ย นะพอใครบอกว่าบาส สมัครใจวิวาทบาสอ้างอะไรไม่ได้บาสต้องโดนเต็มเต็มประหารชีวิตโอ้ยคนก็ไปรุมด่าครับ อย่าไปด่าครับ นะใครก็แล้วแต่อย่างผู้การแต้มหรือหรือทนายความคนไหนที่เขาบอกว่าเฮ้ยแบบนี้มันสมัครใจวิวาทเพราะถ้าคุณไม่สมัครใจคุณก็อยู่ในบ้านเนี่ยคุณออกมาทำไม นะ คนก็ไปด่าเขา จำไว้เลยนะครับ เราเป็นผู้เสพสื่อต้องฉลาดฟังทุกคน ไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเชื่อเขา นะครับนี่ฝากไว้นะ เราจะได้ข้อมูลให้ครบทุกอย่างทุกด้าน อันนี้ให้ความรู้กันตรงไปตรงมา คือวันนี้ผมจะไม่ได้มาชี้ถูกชี้ผิด ผมเนี่ยนะได้รับโทรศัพท์จากผู้สื่อข่าวทั้งจากเนชั่น ได้รับโทรศัพท์จากรายการโหนกระแสช่องสาม ได้รับโทรศัพท์จากสำนักข่าวในต่างจังหวัดสติงเกอร์ โทรมาสอบถามว่าอาจารย์ครับคดีแบบนี้